แก้ตัวกันอีกครั้งสำหรับเครื่อง กำจัดผักตบ จะรอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันเมื่อวานนี้ไม่รอดนะครับ มีม้าด้วยที่ตลาดน้ำสามวังตรงนี้อยู่ที่วัดนาวังหินครับ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี บอกแล้วไม่ฟังยังหมูผมบอกให้เอาหก เปลี่ยนเป็นถังสองร้อยลิตรสี่ถังผมว่าไม่รอดอ่ะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอด เดี๋ยวลองดูว่ารอดไม่รอดนะฮะ ก็ต้องให้เกียรติคนทำนะครับคนทำก็ว่ารอดเราก็ว่ารอดเอ้าไม่เป็นไรหรอก เราได้เตือนเขาละ
ไปเลยลงไปเลย
อ่า
ไปลงอีก อีก
ต้องกดหน้าหน่อยกระดกหน้าหน่อย
อีก
ควันท่วมเลย
ขึ้นไปขับ
จะรอดไม่รอด
นี่หางเสือเหรอ หางเสือ
อ๋อเสียเวลาทั้งวันนี้ไปทำหางเสือมาใช่ไหมช่างหมู
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหรอเออมาเอาได้
ได้เว้ย
เอา
ได้ได้
โอ้น่าจะรอดอะ
เอาเว้ยเอาดิ
กองเชียร์เยอะเหลือเกินอ่าลองดู
ความเครื่องจะติดหรือเปล่าแล้ว
อ่าติดไว้ติดไว้เดี๋ยวลองดูเกิดอะไรขึ้น โอ้ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรกับมันบ้าง มันไม่ balance เนี่ยนะฮะไม่ balance
โอ้ยละเอียดยิบเลยเว้ย
แล้วยังขาดยังขาดความ balance อีกนิดนึงเพราะว่ามันมัน นะช่างหมูนะ
มีไม้ดัน
เดี๋ยวเราแก้ด้วยวิธีการเอา เอาโฟมอัดโฟมไหมฉีดโฟมไหมเอาไหม
ต้องปล่อยน้ำต้องปล่อยน้ำเข้า
ปล่อยน้ำมันโยกเยกเลยนะอิฐโฟมเนี่ยมันยังแน่นนะ
ผมว่าอีกสองลูกอ่ะกำลังสวยแล้วเอาทุ่นต่อหลังดีกว่ามา
ยาวไป
ยาวก็ไม่เป็นไรหนอ
มันก็เอาหน้าลงอีกหน้ามันเชิดเอาเอาไม้ไม้ไผ่มา
เอาดันเนี่ยเหล็กอะเหล็กเหล็กดันไปเลยเนี่ยดัน หน้ามันสูงไปนิดนึง โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่นะครับลองดู นวัตกรรมนี้อาจจะต้องส่งเข้าประกวดนะงานนวัตกรรมแห่งชาติ <laughs> ก็เป็นภูมิปัญญาของช่างเขานะครับว่าเขา ทำใช้ได้ครับ ตีผักตบอ่ะใช้ได้แหลกละเอียดเลยแต่มันยังเดินหน้าไม่ได้ ยังมีปัญหากับเรื่องของการขับเคลื่อน เดี๋ยวคิดดูว่าเราจะใช้ เอ่อเป็น เรือหางยาวเป็นหางหางยาวขับเคลื่อนหรือว่าจะใช้ มูเล่ในตัวมันเพื่อเป็น ตัวขับเคลื่อนครับ เดี๋ยวลองดูลองดูแต่ผักตบมันหนามากเลยอ่ะหนามากจริงๆหนามากจน มันเคลื่อนตัวไม่ได้ ระหว่างทดลองก็ถือว่าผ่านนะฮะผู้ใหญ่บ้านก็มาให้กำลังใจนะฮะ เนี่ยผู้ใหญ่ปู เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน สาวของเรามาดูแล อำนวยความสะดวกเอ้ยไม่ซื้อน้ำให้ให้ช่างกินบ้างเหรอ เปิดกินได้ สรุปว่าจะต้องมีการแก้ไขนิดหน่อย ช่างหมู ทำทำทำเทินขึ้นแล้วกระสอบกระสอบทรายวางข้างบนได้ไหม เนี่ย ตรงคานนี้แหละข้างบนเนี่ย
ถ้าไม่ถ่วงถ้าไม่ถ่วงก็เอาน้ำใส่เดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่เข้าไป
เฮ้ยน้ำใส่ไม่ไหวน้ำใส่โคงเคงนะช่างหมูไม่ได้เลยนะ
เองไหม
เคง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 
ไหนก็ถ่วงลงมาเนี่ย
เอากระสอบทรายอ่ะ เอากระสอบทรายใส่เลยได้เลยน่ะ
สามลูกไล่ตั้งไว้ แต่ข้างหลังก็พอแล้ว
ก็อย่างที่บอกครับว่า
เดี๋ยวไอ้นี่มานั่งเนาะ
ใช้ได้ละ ระบบ ระบบใช้ได้แต่วิธีการยังยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันจะต้อง เดินหน้าได้อาจจะเดินหน้าด้วยด้วยเครื่องยนต์ ด้วย ใบพัด หรือว่าเราจะทำใบพัดใบตีเนี่ยให้มันมีองศานิดนึงดีกว่า ดีไหมช่างหมู เออให้มันมีองศาล้มใบพัดมันนิดนึง
ฟันเดือนหน้า
เอาไง
อันนี้มันจะถอยหลัง พอฟันแล้วมันจะถอยหลัง ดีแล้วเหรอ เออต้องมีตัวเนี้ยช่วยช่วยดันไปอีก
ตั้งโค้งตรงนั้นน่ะตั้งตั้งตั้งแล้วก็เอา เอานั่นน่ะเอาย่อเอาเรือหางยาวมาตั้งอ่ะดีไหม
นี่ผู้ช่วยชาวต่างชาติ <laughs>
ผู้ช่วยผู้ใหญ่ปู
ใช้ใบใบพัดสักสิบเอ็ดนิ้วไหมพอไหม
ใบใหญ่อะใบใหญ่ไปสั่งไหน
ใบใหญ่เดี๋ยวผมสั่งให้ก็ได้มันก็ต้องสั่งจากนี้เฮ้ยไปไปนี้เลยไปไม่ต้องอะไรมากไปซื้อที่ทะเลทองเลยที่ตลาดไม่มีหรอ
ไม่มี มีแต่ใบเล็กไปดูแล้ว
ใบใหญ่ก็แปดริ้ว
เนี่ย ไปทวี พรทวีน่ะที่สะพานคลองดานน่ะเราไปไหนเรือพวกนั้นวิ่งอ่ะ
โอ้ยไกลเกินไป ตีนสะพานคลองด่านไกลจากพนัสนิคมไปคลองด่านนี่ไกล เดี๋ยวสั่งลาซาด้าเอา
เดี๋ยวมาใบแค่นี้ต้องใบใหญ่นะ
ง่ายกว่าเยอะไหม
มันก็จะนาน
ใบใหญ่หน่อยเอ็น
ก็ใบใหญ่ก็ได้
สามวัน
เออ
จะให้ทันห้าเปิดห้าวันเนี่ย
ยี่สิบสองนิ้วไหม ยี่สิบสองนิ้วอ่ะ
นี่
ว่าหางสั้นอ่ะหางสั้นใหญ่อ่ะ
เออ
เออนี่หมดเลย
ต้องหมูไปตัดก่อนเลยจะเปิด
เนี่ยสมัยถึงสมัย
เอ้ย
ต่อย
ขาเนี่ย
ไปขโมยจากหางสั้นมาก่อนได้ไหม ขโมยของลุงทอนมาก่อนได้ไหมจากเรือลุงทอนอ่ะ นะเนี่ย
เจ้าหมูไปซุกแล้ว
อ่า
ต้องหมูไปตู้เย็น
เจ้าหมูงั้นก็ต่อวินเลยต่อยินหนึ่ง ต่อเนี่ยใส่ยินหนึ่ง
ผู้คนก็เริ่มมาดูกันนะ นี่นะครับอยู่ที่ลานของตลาดน้ำสามวังอยู่ที่วัดใหม่นาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มทยอยกลับเพราะตอนนี้เย็นละช่วงเย็นละ นี่นะครับแก้ไขแล้วก็ถือว่าใช้ได้ ด้วย หลักการถือว่าใช้ได้แต่วิธีการยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวแก้ไขอีกนิดนึง
มีนักข่าวซีทีวีมาสัมภาษณ์หนูด้วยนะ
ก็อยู่ระดับเนี้ยได้เลยที่ที่
นักข่าวซีทีวีมา
ต่อย่อยมานี่แล้วก็ใส่แป้นตุ๊กตา
มาสัมภาษณ์
สรุปว่า เดี๋ยวเอาจอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้ว พรุ่งนี้
รถไฟวิ่งไม่ได้
ไปเตรียมอุปกรณ์มาแก้ไข เจ้าหมูไม่ยกเข้าอู่ใช่ไหม แก้ไขตรงนี้ง่ายกว่าเหรอ
ยุบเดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็ยุบ
จอดตรงนี้นะฮะไม่หายหรอกตรงนี้อยู่ด้านหลังของโรงเรียนนะโรงเรียนวัดนาวังหินแล้วก็ ตรงนี้เป็นบริเวณวัดนะครับแล้วก็อีกถัดไปก็เป็นตลาดน้ำสามวังไม่หายหรอก
ตอนหน้าเรา
นะครับเห็นไหมว่าไม่เห็นน้ำไม่เห็นพื้นน้ำเลยเห็นแต่เขียวๆตรงนี้คือทั้งผักตบทั้งแหนทั้งหญ้า เลยก็ต้องสร้างเครื่องนี้มานะครับมันจะได้ จัดการแบบถาวรเพราะทุกปีนะฮะทุกปีละปีละหลายครั้งด้วยเราต้องใช้รถแมคโครมาตักขึ้นแล้วก็หมดค่างบประมาณไปเยอะมาก พอเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราฟันให้ละเอียดนะฮะ เราก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำจากทดน้ำซึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ย ให้น้ำมันไหลไปมันก็จะมันจะไหลไปถ้าปกติถ้าไม่ฟันให้ละเอียดมันก็จะไม่ไหลครับ ไปแยกย้ายถ้างั้นนะ
รถไถโอ้รถไถวัดก็มีนี่หว่าล่อรถไถมาตั้งแต่แล้วเรื่องวานนี่โอ้โห เอารถกระบะลากกัน
มาวันนี้แล้วลองนอนที่ไหน